เราจะแต่งงานกัน
คุณกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่
ฉันพูดว่า ฉันตัดสินใจแต่งงานกับคุณแล้ว
เอาสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Cookie Run โอเค
ท่านรอง
Cookie run โอเค
ฉันชงน้ำชามาให้คุณค่ะ
ขอบคุณจ้าจ้า
Cookie run โอเค
บริษัทเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น พวกเขายังยิ้มได้ช่างไร้ยางอาย
โอเค
ไม่งั้นเราก็ ผู้สร้างปัญหาก็คือคุณชายเล็กหนึ่งในนั้นเป็นคุณชายฟู่หมา
โอเค เอา
ส่วนอีกคนก็เป็นเพื่อนรักของคุณหนูที่จะหาคนรับผิดชอบก็คงไม่ใช่ปัญหาของพวกเขา
จะ นอน ก็มีลิงบอลนี่แต่ละ ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการชื่อหลินเทียน
นะ ฮะ
ไม่ทราบว่าคุณคือ
ปิดบ่พัดลม
โอเค
นะ
พัดลมเนี่ย
โอ้ยอย่าฝ่าปิดขอปิดใส่หนึ่ง ห่อน
ท่านรองประธานเฉินมาแล้วค่ะ
โอเคเริ่มเล่นกันเลย Let's go ตื้อกดรันนะให้คุณกด
อ๋อสวัสดีครับประธานเฉิน
พี่ยับไปทาง
รัน
เชิญนั่งครับ
นู้นแม่จะนอนทางนู้น
โทษนะครับคือ
โอ
ตามที่จริงผมเอาชุดมาคืนที่นี่โดยเฉพาะ
เค กดรัน
ลาดึงหน้ากล่องได้ลูกเด้อ
โอเคเริ่มเลยโอเค let's go ว่ะ
โอเคโอเคพ่อปลูกอยู่
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วเหรอครับ
พรุ่งนี้เช้ากินอะไรอ่ะ
เรื่องนี้สำคัญกับบริษัทของเรามากนะครับ
โจ๊ก
ผมคิดว่าต้องขอรบกวนประธานเฉินช่วยเราอีกสักครั้งจะได้ไหมครับ
โจ๊กเหรอกินให้หมดเลยนะโจ๊กนะ
เขาไม่
คือดู
โน้ตจะได้ไม่เมา
มีเสียงกวน
ไม่สะดวกที่จะออกหน้า
เอาไป
โอ้ย
กิจกรรมที่พวกคุณต้องการจัดขึ้นได้ถูกเงินทุนจากฝั่งรับเหมาไปแล้ว
โอ้ย ชนอีก
คุณดูนี่ตารางงานก็จัดเรียบร้อยแล้วด้วย
ช่วงกลางนี้ ยังมีเวลาครึ่งวัน บางทีเราอาจจะขอให้อีกฝ่ายช่วยได้แบบนี้จะได้ไม่ต้องเสียลูกค้า
นี่ขอโทษ
โอเคเล่นไปเรื่อยๆเลย
ที่ไม่สามารถช่วยเหลือพวกคุณได้รองประธานหวัง
สักพักนะ
หวังว่าเราจะมีโอกาสร่วมงานกันอีกนะ
เล่นสักพักนะ
ประธานเฉินขอบคุณมากนะครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
รุ่นพี่ฉันไปส่งค่ะ
คลิปนี้ก็สั้นๆนะ
ช่วยผมตรวจสอบรถร่วมมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวผมคงคลิปยาว
ได้ค่ะ
นะ โอเค เลย ขึ้นสวรรค์ตอน
เสียงเฉินกับอี้เจียไม่ได้กลับมาทั้งคืน งั้นจะต้องมีข่าวดีแน่เลย
นะโอเคไปกันเลย go ตื่น
คุณย่า แผนการขึ้นเขาตก ปลาของคุณย่าไม่เพียงได้ปลากลับมาอาจจะได้หลานสะใภ้กลับด้วย
โอ้ยส้มหมูตุ๋นมะเขือเทศนี่อร่อยมากจริงๆเลย
คุณย่า
โธ่เอ้ยทุกอย่างจะต้องมีผลดีย่าไม่ได้เสียเลือดเสียความพยายามไปเปล่าหรอกนะ
อืม
เออเลือด อุ้ยเยี่ยหนี
คะ
ผลการตรวจสุขภาพของย่าส่งมาแล้วหรือยัง หลานรีบไปดูสิอย่าปล่อยให้พ่อแม่หลานเอาไปก่อนเชียวนะ
โอเค
รู้แล้วค่ะ
เลย go เดิน ตายแล้ว
แม่ครับ แม่ครับหมอเย็นมาเยี่ยมแม่ครับ
โอเค
รอเดี๋ยวนะคะ นิ่งไว้นะคะหนู
แล้วโอเค ได้ที่หนึ่งโว้ดีดีเย่
มาแล้วค่ะ พ่อคะ
เกมนี้มันก็ต้องใช้
อ๋อหลอหญิงเธอมาเยี่ยมคุณย่าเหรอใช่ค่ะเขาบอก
Facebook โอเค
คุณย่าอยู่ข้างในอ่ะ ฉันลงไปเอาของข้างล่างก่อนนะได้ค่ะ
เอาก่อนนะ
คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะให้หนูเอาน้ำให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงสิคุณย่าคุณย่าเห็นเวยเสียไหมคะหนูไม่ได้ข่าวเขามา2 วันแล้ว
นอนหมดเวลานะข้างบน
เสียงกับอีเจียพวกเขาขึ้นเขาไปซื้อปลาดอกไม้ให้ฉันน่ะสิ
นะ
อย่างนี้นี่เอง
เหรอหญิง
นะ รอ5 4
หนูเนี่ยก็หน้าตาสวยฐานะครอบครัวก็ดีทำไมไม่เคยได้ยินว่าหนูน่ะมีแฟนเลยล่ะ
3 2 1 โอเค รางวัลก็มา โอเคดูได้ที่
คนที่ชอบหนู
อะไรที่หนึ่งโอ้
หนูก็ไม่ชอบ คนที่หนูชอบเขาเขาก็ไม่ยอมรับใจจากหนู
โอเค ดูรางวัลกันเลย
อ๋อ
โอเค
เออ
ดูรางวัล
เหรอหญิง
นี้ไปเก็บ
คือย่าหมายถึงสาวๆวัยนี้อย่างพวกหนู
เอา ดูรางวัลก่อน
จะมีจินตนาการของความรัก
ตื่น ตึกได้เงิน
หนูควรจะเปิดใจให้กว้างเปิดโอกาสให้ผู้ชายที่จีบหนูมีโอกาสมากขึ้นไงล่ะ
9,172 คุกกี้โอ้คุกกี้รัน ในตัวตัวนั้น ชอบ
ย่าพูดมีเหตุผลค่ะ
ตัวแล้วโอเค
อาจจะเป็นเพราะหนูใจแคบและลืมอดีตย่า
เลย นี่ก็ขอจบแค่นี้บาย
แรกไม่เจอคนที่หนูชอบ หนูจะไม่ยอม